เรามาเริ่มต้นจากทางด้านข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับก็จะเริ่มจากข่าวคราวในจังหวัดอุบลราชธานีเราก่อนนะครับเรื่องราวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับล่าสุดอัปเดตของที่มีการแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับ โดยเมื่อวานนี้ครับมีการแถลงข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายครับเป็นการติดเชื้อในพื้นที่ สี่ ราย และก็มาจากต่างพื้นที่และก็ตรวจพบก่อนที่จะเข้ามารักษาตัวที่อุบลเรานะครับ สามสิบเก้า ราย มาจากนอกพื้นที่และก็มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จำนวน แปดสิบหก ราย คือในพื้นที่จริงๆเพิ่มเพียงแค่ สี่ ราย ที่เหลือนั้นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายนะครับนำเข้ามาจากต่างจังหวัด บางคนนี่คือตรวจเชื้อพบแล้วก็กลับมารักษาตัวที่อุบล สามสิบเก้า ราย บางคนมาจากต่างจังหวัดแล้วมาตรวจเจออยู่ที่อุบลเรานะครับ ก็ จำนวน แปดสิบหก ราย ขณะนี้อุบลเรามีผู้ป่วยสะสมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย แล้วก็รักษาหายนะฮะ รักษารักษาหายแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว แปดร้อยห้าสิบเก้า ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย และก็เมื่อวานนี้ก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สอง รายด้วยกันเป็นยอดสะสมนะครับ ทั้งหมดตอนนี้คือ สิบสี่ รายครับ ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อเราดูจากพื้นที่นะครับ อำเภอที่มีการเพิ่มขึ้นสูงสุดขณะนี้นะครับ อันดับหนึ่งคือที่เพิ่มขึ้นนะครับใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายนี้นะครับ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายนี้ ปรากฏว่าเป็นชาวตระการพืชผลนี่ ยี่สิบหก รายครับสูงสุด รองสองรองมานี่ก็คือทางด้านอำเภอ เอ่อ อำเภอเดชอุดมครับ อำเภอเดชอุดมนะฮะ ยี่สิบ รายครับ นี่ฮะ อำเภอที่เพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับอันดับหนึ่งนี้คือตระการพืชผล ยี่สิบหก ราย เดชอุดม ยี่สิบ ราย แล้วก็ทางด้าน ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ตัวหนังสือคือเขาทำตัวหนังสือมา อำเภอบุญทริกครับ สิบสี่ รายด้วยกัน คือทำกราฟิกตัวหนังสืออ่านยากมากครับ ต้องติติงทางด้านคนที่ทำกราฟิกนะครับ คือตัวหนังสืออ่านยากมากครับ อันดับหนึ่งตระการพืชผล อันดับสองคือเดชอุดม อันดับสามคือบุญทริกครับตอนนี้ครับแต่ถ้าถ้าเผื่อ ภาพรวมสะสมนะครับ ภาพรวมสะสมนั้นปรากฏว่าติดเชื้อสูงสุดตอนนี้ อันดับหนึ่งอยู่ที่ อำเภอเมืองครับภาพรวมสะสมนะครับอันดับหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับและตอนนี้จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับอยู่ จังหวัดที่มีการควบคุมพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับแต่ยังไม่เข้มงวดก็คือเป็นพื้นที่สีแดงครับนะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแต่ไม่เข้มงวดส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเขาเข้มงวดนั้นครับ ก็มีทั้งหมดสิบสามจังหวัดด้วยกันครับนี่เป็นข้อมูลที่ฝากกันมานะฮะบอกต่อกันไปครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์ของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสายพันธุ์แปรเปลี่ยนไปนะครับสายพันธุ์แปรเปลี่ยนไป และก็ขณะเดียวกันนะครับส่วนที่เรา พบว่าสายพันธุ์ที่แปรเปลี่ยนไปแล้วก็ติดต่อได้ง่ายขึ้นและก็รุนแรงขึ้นนะครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับวันนี้ได้ข้อมูลมานะครับ ข้อมูลมาพบว่าอย่างนี้ครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ พบว่าอย่างนี้ครับ เป็นการเล่าเรื่องด้วยภาพนะครับเก้าภาพเล่าจบโควิดสายพันธุ์ใหม่ทำไมติดง่ายป้องกันยาก เพราะอะไรนะครับ เป็นข้อมูลมาจากทางด้านสสสนะครับ นั่นคือนะครับ ถ้าเผื่อเราแบ่งสายพันธุ์ตอนนี้ออกมาเป็นสามสายพันธุ์หนึ่งก็คือสายพันธุ์แรก สองสายพันธุ์อัลฟาสามสายพันธุ์เดลต้าครับ แล้วเราพบว่าสายพันธุ์แรกที่เราเข้ามาเจอครั้งแรกนะครับมีผู้ติดเชื้อหนึ่งคนจะสามารถแพร่เชื้อได้ สองจุดสี่ ถึง สองจุดหก คน พูดง่ายๆว่าสายพันธุ์แรกที่เข้ามาเมืองไทยเรานะครับ คนติดเชื้อหนึ่งคนจะแพร่ได้เพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม คนครับประมาณนี้ ต่อมาก็มีการกลายพันธุ์กลายเป็นสายพันธุ์อัลฟาครับผู้ติดเชื้อหนึ่งคนนะครับสามารถแพร่เชื้อได้เพิ่มมากขึ้น จาก สองถึงสาม คนกลายเป็น สี่ถึงห้า คนครับ แล้วสุดท้ายคือสายพันธุ์เดลต้าครับผู้ติดเชื้อหนึ่งคนสามารถแพร่เชื้อได้ ห้าถึงแปด คนครับ นี่คือความรุนแรงว่าสายพันธุ์อินเดียเดลต้านี้รุนแรงกลายพันธุ์รุนแรงขึ้น จาก สองถึงสาม คนกลายเป็น ห้าถึงแปด คน แรงกว่าเดิมมากขนาดไหนครับ ทีนี้ถามว่าทำไม สายพันธุ์ใหม่เดลต้าจึงติดได้ง่าย เราพบว่านะครับปุ่มหนามของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ครับเป็นปุ่มหนามธรรมดาครับ เป็นปุ่มหนามธรรมดานี่ตามรูปนี้ฮะแต่ว่าสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์ใหม่นี่ครับปุ่มหนามมีรูปทรงที่เสียบได้พอดีกับตัวรับบนผิวเซลล์ของมนุษย์เราครับ ปุ่มที่จากปุ่มที่เป็นกลมๆเนี่ยฮะ เป็นกลมๆกลายเป็นปุ่มที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับเข็มครับแล้วก็สามารถที่จะทิ่มแทงได้กับผิวเซลล์ของมนุษย์เราครับจึงสามารถติดได้ง่ายครับ และขณะเดียวกันนะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับสังเกตอาการยากกว่าเดิมครับ คล้ายๆกับอาการไข้หวัดธรรมดา และก็พบว่าอาการสูญเสียการรับรสนั้นคือไม่ปรากฏครับ คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะครับสายพันธุ์เดลต้านี้อาการจะคล้าย ไข้หวัดธรรมดา และก็ไม่พบอาการสูญเสียการรับรส ยังสามารถที่จะดมกลิ่นได้ยังสามารถที่จะรู้รสอาหารได้นะครับต่างจากสายพันธุ์เดิมที่ ต่อมรับรสนี่จะหายไปครับนะฮะ ในขณะเดียวกันที่นี้ครับถามว่าวิธีการป้องกันแบบเดิมๆยังคงได้ผลไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์แบบ แรกเริ่มเดิมทีสายพันธุ์อัลฟาสายพันธุ์เดลต้ามันแปรเปลี่ยนไปกลายพันธุ์ไปนี้ครับแล้วถามว่าวิธีการป้องกันแบบเดิมๆได้ผลไหมนะครับคำตอบคือยังคงได้ผลครับแต่จะต้องเพิ่มความเข้มข้นเพราะว่าเชื้อโควิดเข้มแข็งและก็ระบาดแพร่กระจายในวงกว้างแล้วครับ วิธีการป้องกัน distancing ยังคง ได้ผล และก็สวมแมสยังคงได้ผลแต่ต้องเข้มข้นกว่าเดิมครับ นั่นคือนะครับหน้ากากนะครับ หน้ากากนั้นแต่ก่อนเป็นหน้ากากชั้นเดียวตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นหน้ากากสองชั้นครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่แออัดต้องสวมหน้ากากสองชั้นส่วนหน้ากากอนามัยธรรมดานี้เหมาะสำหรับอยู่ในพื้นที่ปิดครับ หน้ากากผ้านะครับเหมาะสำหรับทำกิจกรรมที่มีคนน้อยและก็เว้นระยะห่างได้ เพราะฉะนั้นจะต้องสวมหน้ากากให้ถูกวิธีถูกชนิดและก็ถูกเวลาถูกพื้นที่ครับถ้าเผื่ออยู่ในพื้นที่แออัดนะครับอย่างเช่น ใน ห้องประชุมอย่างเช่น ในอะไรฮะในรถเมล์นะครับห้องรถโดยสารแบบนี้ครับผมแออัดนะครับ อย่างนี้ต้องสวมหน้ากากสองชั้นแต่ว่าถ้าเผื่ออยู่ในพื้นที่ปิดนะฮะกว้างๆหน่อยนึงนะครับอันนี้เป็นหน้ากากอนามัยครับ แล้วถ้าเผื่อเกิดมีกิจกรรมที่มีคนน้อยแล้วก็เว้นระยะห่างได้นะฮะอันนี้หน้ากากผ้าก็พอครับและต้องสวมให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ฉากกั้นที่ดีนะครับถ้าเผื่อใครที่มีฉากกั้นอย่างเช่นที่เราดูรายการทีวีนะครับพิธีกรเขาจะมีฉากกั้น ต้องคำนึงถึงความสูงด้วยและก็ความห่างด้วย นะครับ ถ้าเผื่อไม่สามารถเว้นระยะห่างได้ควรมีฉากกั้นทั้งซ้ายและขวานะครับและก็ความสูงของฉากกั้นต้องสิบเซนขึ้นไปครับ ถ้าเผื่อนะไม่สามารถเว้นระยะห่างได้ต้องมีฉากกั้นซ้ายขวาและก็ความสูงต้องสิบเซนขึ้นไป นะฮะ คนนอกนะครับต้องเว้นห่างคนในบ้านก็ต้องระวังครับ เว้นห่างนี่ก็คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรครับเว้นห่างนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรส่วนคนในบ้านเองก็ต้องระวังกลับเข้าบ้านทุกครั้งนะครับต้อง ล้างมือนะฮะด้วยสบู่นะครับ และก็ล้างมือด้วยสบู่นี้ต้องใช้เวลาที่นานขึ้นนะครับ กับสายพันธุ์ใหม่นะครับต้องร้องเพลงช้างนี่สองรอบล้างมือด้วยน้ำกับสบู่อย่างน้อยยี่สิบวินาทีแล้วก็ตอบ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลผ่านมืออีกสิบห้าวินาทีครับ และก็ล้างอย่างถูกวิธีด้วยนะครับล้างมือเนี่ยต้องถูกวิธีด้วยนะครับและต้องร้องเพลงช้างสองรอบด้วยกัน นี่ฮะเราจะต้อง ระวังนะครับจะได้ไม่เป็นพาหะนำเชื้อโดยที่เราไม่รู้ตัวครับนะฮะ นี่คือสายพันธุ์ใหม่ทำไมติดง่ายและก็ป้องกันได้แต่ว่าต้องเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมครับด้วยความรักและห่วงใยนะครับจากทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ไปที่ทางด้านการพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเราในช่วงเวลาตีสี่ที่ผ่านมานะครับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียสครับแล้วก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้ ยี่สิบหก องศาไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่าตอนตีสี่ก็ ยี่สิบห้า องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดในบ่ายของวันนี้พยากรณ์ว่า สามสิบสอง องศาเมื่อวานนี้ สามสิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะไดตีห้ากับสี่สิบสามนาทีครับ ส่วนข้อมูลอุบัติเหตุนะครับ ตั้งแต่เวลาหกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลาหกนาฬิกาของเช้าวันนี้ มีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวนหนึ่งศพและก็บาดเจ็บไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ารายส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็น วันจันทร์นะฮะตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นสี่สิบสองศพบาดเจ็บไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า รายตัวเลขตายสะสมนะครับ <coughs> ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาจนถึง วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้น แปดพันสามสิบสาม ศพบาดเจ็บสะสม ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบเจ็ด รายครับและอุบลเรานะครับมีสถิติของคนที่ตายและบาดเจ็บนะครับอยู่อันดับที่ห้าของประเทศไทยครับ ทั้งตายและบาดเจ็บนะฮะอยู่อันดับที่ห้าของประเทศไทยนี่คือศักยภาพของชาวจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับตายไปก็นี่เพียงแค่หกเดือนแรกนะครับยังแค่นี้ครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขามีความพร้อมมากทีเดียวครับนะฮะ มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่านะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านแล้วก็รวมถึงตอนนี้เขามีการให้บริการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับรวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ตอนนี้น้ำมันนะฮะขึ้นราคาเกือบทุกวันเลยนะครับน้ำมันตอนนี้ครับถ้าเผื่อติดตั้งแก๊สนี่คือต้นทุนค่าใช้จ่ายต่ำมากครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านเสียแจ้ไพบูลย์คำศรีตอนนี้มีการเพิ่มบริการครับเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเปิดบริการทุกวันครับตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็น แบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองรถติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์นะครับรับฝากต่อทะเบียนครับ เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ครับ คุณก็กลับไปที่บ้านกลับไปที่ทำงานทำงานได้เป็นปกติและพอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณนพพรมารับเอกสารคืนได้แล้วถ้าเผื่อติดขัดประการใดโทรสอบถามล่วงหน้าโทรแจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ <coughs> นี่คือบริการใหม่ล่าสุดของอุบลสวิตนะครับตรวจสภาพรถเป็นตรอครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมาก็เพียงแค่เล็กน้อยเองนะครับเพียงแค่สี่สิบปีเองครับ <laughs> นะครับแล้วก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่ก็ไปเปลี่ยนกรอบแว่นตาแล้วก็เลนแว่นตาเพราะว่าอายุมากขึ้นนะครับก็ต้องเปลี่ยนเลนเปลี่ยนกรอบแว่นตาด้วยที่อุบลการแว่นด้วยความมั่นใจครับ